สีสี มื้อนี้ก็ว่ากา สง่า มื้อนี้ก็ว่าดี วันนี้ก็เป็นวันดีหีอมุตตโชค สิทธิโยคพร้อมมูลคณา เขาจักจาพรว่า เจ้าอยู่ก็เจ้ามีชัย เจ้าไปก็เจ้ามีโชค เจ้าขยกมาจะได้ขี่แข่งอาน ขอเจ้าได้อยู่สุขสำราญลือโลก ขอเจ้าได้หายทุกข์ หายโศก หายโรค หายภัย อันตรายใดๆ อย่าได้มาบังเบียด สิ่งเสนียดอย่าได้มาเบียดเบียนกาย พระเจ้ามีแง้วข้าวเปลือกและแง้วข้าวสาร กินทานอย่าได้ขาด ทานไปแล้วก็ได้รับ นอนหลับก็ได้เงินพัน นอนฝันขอได้เงินหมื่น นอนตื่นขอได้เงินแสน แก่แหงนไปก็จะได้แก้วมณีโสต เธอจะได้โปรดสัตว์โลกทั้งหลาย เจ้ามีช้างม้าและงัวควาย ลูกหลานคือเขา ผู้นั่งเฝ้ากินแฮง ผัวเมียเดียวอันประเสริฐ งามล้ำเลิศสามร้อน หัวเตียงหมอนพร้อมเสื่อ อย่าได้เบื่อสังกัน หลายคืนวันอย่าผู้เฒ่า ขอสู่เจ้าคือนางวิสาขา มีปัญญาเลิศล้น โปรดหมู่ข้าสงสาร <coughs> ขอสู่เจ้าได้อยู่สุขสบายบาด จนได้ฮอดขวบพันเฒ่า ฮอดพรรษา ก็จะขึ้นมาคาถาว่า สีสายันตุภวัง สีสายมังคลัง ดังนี้เนี่ย ขอข้าเถิด สาธุ